สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพวกผมจารย์ต้อง อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำ สิบ แผน สี่ สาม สาม ที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้นะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จะมาแนะนำแผน สี่ สาม สาม ที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้นะครับบอกเลยว่าแต่ละแผนยืนสวยๆแน่นอนครับคลิปนี้ขอสักห้าร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับ โอเคไปดูครับทีมแรกที่มีแผน สี่ สาม นะครับรูปแบบการยืนก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ไปดูทีมแรกครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า ก็ไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรป ต่อไปนะครับสิบเจ็ดให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ยี่สิบเก้าครับเลื่อนลงมาครับ ให้เลือกที่ทีมชาติโปรตุเกสครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นะครับจะเป็น formation สี่ สาม สาม ครับจุดเด่นของแผนนี้ก็คือกลางตัวนี้จะยืนชิดกันกับกองหลังนะครับแล้วก็ เซนเตอร์มิดฟิลด์ตัวนี้มันจะยืนถักมานะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับปีกแล้วก็ กองกลางมันก็จะยืนห่างกันนิดหนึ่งนะครับบอกเลยว่าแผนนี้ก็สุดจัดเหมือนกันครับแท็กติกนะครับก็แนะนำแท็กติก Possession Game ครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า ทีมชาติโปรตุเกสครับ โอเค ไปดูอีกทีมหนึ่งครับอันนี้จะกองกลางกับปีกยืนไม่ห่างกันถ้าใครคิดถึงแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม อยู่แล้วก็เล่นแท็กติก Quick Counter แนะนำทีมนี้ครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สาม กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรปต่อไปนะครับสิบเจ็ดให้เลือกที่ National ครับแล้วก็สามนะครับให้เลือกที่ทีมชาตินอร์เวย์ครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สาม กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็ไปกดที่ตัวโค้ด Change Formation แล้วก็กดไปที่ Default ครับ นี่ครับกองกลางกับปีกมันจะยืนไม่ห่างกันมากนะครับถ้าใครคิดถึงแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม อยู่แนะนำทีมนี้อีกทีมหนึ่งครับแท็กติกก็แนะนำ Quick Counter ครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สาม ทีมชาตินอร์เวย์ครับ ไปดูทีมต่อไปครับ อันนี้จะยืนคล้ายๆกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับแท็กติก Possession Game รหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกคือทวีปยุโรป ต่อไป สิบเจ็ด ให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นะครับเลื่อนลงมาครับ ให้หาทีมชาตินี้นะครับ ทีมชาติโครเอเชียครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด กดดันไป back กลับ มาดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปนะครับ ก็ยืนคล้ายๆกับแผนทีมชาติโปรตุเกสครับ ถ้าใครชอบปีกยืนสูงนิดนึงก็ใช้ทีมนี้อีกทีมหนึ่งครับ สำหรับเทคนิคก็แนะนำเทคนิค Possession Game ครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ทีมชาติโครเอเชียครับ โอเคนะครับ ไปดูแผน สี่ สาม ที่กองกลางจะยืนเรียงกันแบบนี้ ไปดูทีมแรกครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สิบเอ็ด กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรป ต่อไป สิบเจ็ด ให้เลือกที่ National ครับกดไป แล้วก็มาเลือกทีมชาตินี้นะครับนี่ทีมชาติที่แฟนบอลเยอะสุดแล้วครับ ทีมชาติอังกฤษนั่นเองรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สิบเอ็ด กดดันไป back กลับ มาดูกันยืนของแผนนี้ครับ ก็กด default ไป เอการตัวนี้ก็จะยืนเรียงกันแบบนี้นะครับ สำหรับเทคนิคก็แนะนำสองเทคนิคนะครับ เอาไว้แล้วก็ Quick Counter ครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สิบเอ็ด ทีมชาติอังกฤษครับ โอเค อันนี้แผนต่อไป ไปดูแผนนี้ แผนนี้คนก็เล่นเยอะเหมือนกัน กลางมันจะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็เซนเตอร์มิดฟิลด์ตรงนี้นะครับ ตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ มันก็จะยืนถ่างออกมาแบบนี้ ทีมนี้คนเล่นเยอะกันมากๆครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกคือทวีปยุโรป ต่อไปนะครับ สิบเจ็ด ให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ไปเลือกที่ทีมชาติสเปนครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป นะครับ เราก็จะได้แผนตรงนี้นะครับแหมครับกองกลางความพิเศษของมันคือกองกลางมันจะยืนถ่างออกมาถ่างออกมาแบบ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ มิดฟิลด์ตัวรับตรงนี้จะยืนชิดกันกับกองหลังนะครับ แนะนำให้เล่นครับ ถ้าใครเล่นแผนของทีมชาติสเปนก็แนะนำแท็กติก Possession Game ครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ทีมชาติสเปน ไปดูแผนที่กองกลางเรียงกันอีกแผนหนึ่งครับ ถ้าใครเล่นสไตล์ Quick Counter ก็แนะนำทีมนี้ครับรหัสแผน ห้า หนึ่ง สี่ กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ ห้าตัวแรกคือทวีปแอฟริกา ต่อไป หนึ่ง ให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ สี่ ให้เลือกที่ทีมชาติอียิปต์ครับรหัสแผน ห้า หนึ่ง สี่ กด done ไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับ กด default ไปนี่ครับ เราจะได้แผน formation สี่ สาม สาม ที่กลางจะเรียงกันแบบนี้นะครับเขียนนะครับ ก็คล้ายๆกันกับของทีมชาติอังกฤษ ถ้าใครจะเล่นแท็กติก quick counter ก็แนะนำทีมชาติอียิปต์ครับรหัสแผน ห้า หนึ่ง สี่เขียนครับ ไปดูแผนต่อไปครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันกับแผนของทีมชาติโปรตุเกสแต่กลางมันจะยืนถ่างออกมากว่านิดนึงครับรหัสแผน สาม สี่ สามกดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สามตัวแรกก็คือ North and Central America ครับ ต่อไป สี่ ให้เลือกที่ National แล้วก็ สาม ให้เลือกที่ทีมชาติเม็กซิโกครับกด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไปเฮ้สังเกตนะครับ กลางจะยืนถ่างออกมา อันนี้จะดีกว่าทีมชาติโปรตุเกสครับ แล้วก็ปีกตรงนี้จะยืนไม่ห่างกันมากครับกับกับกองกลางเห็นนะครับรหัสแผน สาม สี่ สาม สับเทคนิคก็แนะนำแท็กติก possession game ครับ ทีมชาติเม็กซิโก สาม สี่ สาม จัดไปครับ ไปดูกลางเรียงกันอีกแผนหนึ่งครับ ถ้าใครจะเล่นแท็กติกเอาไวใครชอบสไตล์เอาไวก็แนะนำทีมนี้ครับรหัสแผน สาม สี่ สองไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สามตัวแรกก็คือ North and Central America ครับ ต่อไป สี่ ให้เลือกที่ National แล้วก็ สอง ให้เลือกที่ ยู เอส เอ ครับ หรือประเทศสหรัฐอเมริกาเองครับรหัสแผน สี่ สาม สี่ สอง ครับ ก็ done ไป back กลับ ก็ไปกด default ดูครับ นี่ครับ ก็เป็น formation สี่ สาม ก็จะคล้ายกับทีมชาติอังกฤษและก็อียิปต์นะครับ ถ้าใครจะเล่นเอาไว้ก็แนะนำทีมชาติ ยู เอส เอ ตรงนี้นะครับรหัสแผน สาม สี่ สอง แท็กติกเอาไว้ครับ มาดูแผนต่อไปครับ อันนี้ถ้าใครจะเล่น long ball counter ก็แนะนำแผนนี้นะครับรหัสแผน สอง เจ็ด สาม ที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สองตัวแรกคือ South America ต่อไป เจ็ด ให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ สาม ให้เลือกที่ทีมชาติเอกวาดอร์ครับรหัสแผน สอง เจ็ด สาม กด done ไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้ครับ กด default ไปนะครับก็จะเป็น formation สี่ สาม สามสำหรับเทคนิคก็แนะนำเทคนิค long ball counter ครับ จัดไปทีมชาติเอกวาดอร์ครับ ไปดูทีมนี้กันบ้างครับ อันนี้ก็อีกแผนหนึ่งครับ ที่ใครคิดถึงแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม อยู่ และก็เล่นสไตล์เอาไวก็แนะนำทีมนี้ครับรหัสแผน ห้า หนึ่ง แปด ไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ ห้าตัวแรกคือทวีปแอฟริกาต่อไปหนึ่งให้เลือกที่เนชั่นแนลครับ แล้วก็แปดให้เลือกที่ทีมชาติกินีรหัสแผน ห้า หนึ่ง แปด กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นี่ครับกลางกับ ปีกตรงนี้มันจะยืนไม่ห่างกันมากครับแนะนำเลยถ้าใครจะเล่นแท็กติกหรือสไตล์เอาไวก็แนะนำทีมชาติกินีครับรหัสแผน ห้า หนึ่ง แปด ดูทีมต่อไปครับอันนี้สำหรับสาย possession game ครับแท็กติก possession game นะครับ จะยืนคล้ายๆกันเลยกลางกับ ปีกจะยืนไม่ห่างกันนะครับรหัสแผน สี่ สี่ สิบสี่กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สี่ตัวแรกก็คือเอเชียโอเชียเนีย ต่อไปสี่ตัวที่สองก็คือ เอ เอฟ ซี Champions League ต่อไปนะครับให้เลือกที่ สโมสรที่สิบสี่ครับเอสโมสรโปซีโพลิส เอ เอฟ ซี รหัสแผน สี่ สี่ สิบสี่ กด done ไป back กลับ มาดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นี่จะยืนคล้ายๆกันครับแต่ถ้าใครจะเล่นแผนนี้ก็แนะนำแท็กติก possession game ครับกลางกับปีกยืนไม่ห่างกันแนะนำให้เล่นเลยครับรหัสแผน สี่ สี่ สิบสี่ แท็กติก possession game ครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสิบแผน ที่เป็น สี่ สาม สาม ครับที่เป็น formation สี่ สาม สาม ที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้นะครับผมก็ จะมาอัปเดตให้พวกเราเรื่อยๆนะครับถ้าใครคิดถึงแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม ก็แนะนำแผน สี่ สาม สาม นี่แหละครับการยืนจะคล้ายๆกันแต่แผน สี่ สาม สาม จะยืนรับแน่นกว่านี่เองนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ถ้าใครต้องการแผนอะไรแท็กติกอะไรนะครับหรืออยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes Mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ